ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอนุวัติ01 Channel นะครับเย็นนี้นะครับออกมานานะครับ ตอนค่ำ6โมงครึ่ง นะครับ ก็ นะครับเดี๋ยวจะ มาเอาวัวเข้าคอก นะครับ มาเห็นเอ้าวัวยังอยู่นะครับ เดี๋ยวได้วัวเข้าคอก นะครับ เดี๋ยวได้เอาน้ำเอาท่าให้กิน นะครับ น้ำอยู่นี่ นะ นู่นนะครับ อยู่
โอ้มันเดินวนไปวนมา
มันจะเข้าแล้วมันอยากเข้าแล้ว อยากเข้าแล้ว
เข้าแล้ว
ฝากด้วย ฝากกล้อง เปิดแล้ว
นั่นไง น้องมองหน้าแล้วบอกเมื่อไหร่จะพาเข้าคอกสักทีอ่ะไป นู่นน่ะมองใหญ่เลยคุณผู้ชม
มองตะวันรับฟ้า
ล่าสุด
หุ่นเจ้าของฟาร์มเลยเหรอพี่เสือ
เดินจูงวัวเข้าคอก คือ ไม่มีใครหมดเข้าอีกแล้ว
หาเชือกทีนี้
เข้าคอกเข้าคอกเด็กๆเข้าคอกแล้วแม่บุญเหลือลูกบุญรอด ได้เวลาเข้าบ้านแล้วลูกเอ้ย เดี๋ยวก็มีคำถามว่า แล้วแม่ดาไปไหน
ไปตลาด
แม่ดาไปตลาดนะ
เพราะว่าพรุ่งนี้ ทำบุญ ไปซื้อของมาทำบุญ
ต้องนะไปวัดนะฮะเป็นสะพานบุญให้กับคุณแม่เพชรสมรนะฮะก็ไปซื้อของเตรียมทำกับข้าวนะฮะ
แกมัดไว้แน่นเลย
เดี๋ยวจะได้ตามมันอีกแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวจะได้ตามมันอีก
มา ไป คอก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 
ไล่ตูดมา
ไล่ตูดมาสั่นว่าพี่เสือไล่ตูด
เออนี่แหละจะมาข้างหลังนี่แหละ
ไป มามา
ไม่คุ้นอ่ะไม่ตีตูดไม่มาเลย
ไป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 
ไปเร็วไปเร็วไป
ไปตบตูดหน่อย
ไปไป
เอาไม้หามเอาไม้มาตบตูดหน่อย
ยังไงวัว
เอาไม้ตีตูดหน่อย นั่นแหละยอดไม้อะไรก็ได้
อ๋อ
เดินมาใกล้ๆเขาก็มาแล้วไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้วนี่
มาแล้วมาแล้ว
ไปไปเดิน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 
เดินมา
ไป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  แม่บุญเหลือไปไปพาลูกเข้าบ้านไป
ไปลูกมา
ไปไปไป
มา
ไป
มา
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยจะตีตูดแล้วนะ
ตีตูดหน่อย
ตีเลย <laughs> พี่เสือ พี่เสือ
เสือกินวัวเว้ย
พี่เสือทำอะไรยึกยึกยักยัก
ตัวมันถีบ
ยึกยึกยักยักยึกยึกยักยักอยู่
กลับบ้านเรา รักรออยู่ ขอกินน้ำในแอ่งน้อยๆก่อนใช่ไหม
ยังไงน้ำภาษาแกเอาถังใหญ่มาให้กินเลย
ลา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 พาน้องวัวเข้าคอก ลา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  บรรยากาศดีมากเลยคุณผู้ชม ตัวน้องบุญเหลือเนี่ยนะครับไปน้องบุญรอดพูดผิดแม่บุญเหลือกับน้องบุญรอด คือ เขาจะติดแม่มากเนาะนะครับ แม่ไปไหนเขาก็ไปด้วยนะฮะแม่ทำท่าไหนเขาทำตามนะฮะ โอ้ตะวันรับฟ้าสวยงาม
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ
แม่โชคดีกับมีบุญ
ตอนนี้ก็ได้เวลานะคะพาน้องเข้าคอกแล้วนะคะเนื่องจากแม่ดาก็
ทรัพย์สินทองสิ่งที่อะไรลูกนะครับ
ไปตลาดนะคะย่าอาชีก็นึ่งข้าวในครัวนะคะ
แม่บุญเหลือ
ก็คง
อ๋อ
เดี๋ยวตามมานะคะ พอดี ลุงอนุวัฒน์มานะคะ ก็ช่วยกันนะคะดูแลเนาะ นะคะปุ๊ก็ ไม่ได้มาอัปเดตนะคะ น้อง 2-3 วันแล้วนะคะ
ได้เวลา ขวัญตากลับเข้าบ้าน กดจะมืดก็มืดไปเนาะตอนที่รำยังฟ้าแจ้งอยู่เลยเนาะ
ใช่ มืดตึก
แล้วเร็วมากเลยอ่ะ
มืดเลยเนี่ย
มันเร็วมาก
เอาเดิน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 
ไปไปไป
คอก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  ไปเร็ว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  ได้ถือไฟแช็กมาเปล่า ได้ก่อไฟอ่ะ
ไม่ได้ก่อน
ไม่ได้ก่อแล้วเหรอ เปิดไฟอย่างเดียวเลยเหรอ
ไฟดวงบ้านนี้ได้
ไม่ได้มานาน ไม่รู้
โอ้ยุงเยอะยุงเยอะ ต้องพอแล้วเนี่ยไฟแช็กมาไหม
ไม่ได้ถือกระตะกร้ามาไง ไปจะถึงแล้วคอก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 ไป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 
ไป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 
จับตูดหน่อย จับตูด
ไปไปไป
นั่นแหละ แปะแปะ
ไปไปไป
แปะแปะเคลียร์เคลียร์หน่อย
ไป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 
แล้วให้กินยาถึงมืดค่ำเลยให้กินยาไม่ให้กินยา
<laughs> ไม่ได้มา <laughs> กินหญ้า
ไปลูก ไปไหนเข้าบ้านเข้าบ้าน
ได้มา
ไปไปไปเข้าบ้าน
ได้มา
ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน ไป
ตีตี
เข้าบ้านเข้าบ้าน ตามแม่ไปตามแม่ไปลูกไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
ไหนอะไฟ
โอ้เก่งเก่งเก่งมากเก่งเก่งมาก
ไหนอะไฟอะ
แบบว่าเขาไม่ได้ของไม่เห็นประดาไม่ได้
เล ย
ไม่ใช่ไฟไอ้นั่นอะไฟไอ้นี่อะไฟติดอะ
ไปติดอยู่บ้านย่า
ไฟก็อยู่กับย่า คือแม่ดา
ย่า
อยู่กับย่า
ย่าชาร์จใช่ไหม
ย่าชอบ
ไปเอาปลาไป
ไปเรียกอะไรที่ล็อกก่อน
อยู่ที่พ่อ
อ้าว
ที่
โอ้ยุง
เขาจะดึงมาทางนี้มันมีที่พาดอยู่ก็ไม่ดึง ดึงทางโน้น
เข้าคอกแล้วได้เวลาเข้าคอกแล้ว เออค่ะ มาดูรางก่อน
กินกันแค่
รางใส่หญ้านะคะทุกคน
เสียงอะไร
มืดแล้วต้องเปิดไฟ มาดูอันนี้ก่อน รางใส่หญ้าก่อน นี่นะคะ
อ๋อเขาไปผูกทางโน้นเหรอ ทางสายหญ้าตรงนั้นก็ผูกทางโน้นนี่
ต้อง ใช่ต้องหันมาทางนี้นะ
เราก็ไม่ได้รู้ ทำไมเขาไม่
หนูก็ไม่ได้ดู
ไว้ทางนี้
อ่ะนะเห็นย่าเอากระสอบขึ้นมาน่าจะอยู่บ้านแกหรือเปล่า
อ๋อกระสอบหญ้าที่เกี่ยวมาจากบ้านป้าโยพินใช่ไหม
กระสอบหญ้า ใช่
เออ
ยุงเยอะจัง
ยุงเยอะแล้วเนี่ย
ก็มีฟางไว้
มาดังไฟให้น้อง
ต้องก่อไฟแล้วล่ะ
เราเรียกว่าสูงไฟ
โอ้โหวันนี้เข้ามืดเชียว จนจะมองไม่เห็นนะเนี่ย
เราต้องไฟมาสุมไฟ มา
ย่าเกี่ยวย่ามาเป็นกระสอบ
มันจะอยู่บ้านกันหรือเปล่า ไม่ยอมมา มัดเลย
โอ้ตรงโน้นที่ไม่เสมอวางไม่ได้ใช่ไหม
อืมใช่ใช่
กิ้ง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  กิ้ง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 
นะ
โอ้เสียงกบเสียงเขียด
เออเต็มทุ่งนาน่ะ
ออดแอดออดแอดออดแอดอยู่ โอเค
ทำไงจะก่อไฟอ่ะ เอาไฟมาติด
ไปเอาไฟมาติด
เดี๋ยวเขา
กับหญ้า
จะเอาไฟแช็กมาจุด นี่ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมให้
ย่าก็มาเราไปย่ามา
เดี๋ยวย่า มันกินป่ะเฟืองนี่
ถ้ามันไม่มีอะไรกินมันกินทุกอย่าง
เหรอ เอาเฟืองใส่ไปก่อน เดี๋ยวย่าก็เอาอันนั้นมา นี่น้ำนี่ นี่น้ำ
ไหน
นี่ไง เขาลองใส่นี่ไว้นั่นน่ะคุนะ
โอ้ มันจะตักพอเหรอ
ไม่ได้เปิดอีก ต้องไปเปิดอยู่นู่น
อยู่เปิดตรงไหน
เปิดบ้านย่า
บอกเขาเปิดให้หน่อยได้ไหม
เดินเดินเดินไปเปิดน้ำมาให้หน่อย
เปิดน้ำให้หน่อย
เปิดน้ำให้หน่อยพี่เสือ น้ำบ้านย่าไม่ใช่เหรอนี่
ถือ
เขาต่อมาจากไหนสะ แล้วก็เอาไฟมาด้วยเด้อ นั่นไง โอเค เอาไฟมาด้วย เปิดน้ำให้บุญเหลือบุญรอดกินก่อน ย่าเอาไฟมา ไป รอย่าก่อน ย่ากำลัง
เอาไฟมาให้นะ
ข้างนึ่งข้าวอยู่ โอเคค่ะ